มันสนุกสนานกัน ข่อยเจ็บเบิดแล้วพี่น้อง เออ ข่อยอยากไห้ พู้น เออ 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 เด้ เบิด เบิด เบิดคำสิเว้า ไปละ เห็นบ่ แวบไปแวบมา พุ้น พุ้น คักหลาย เออ ออกไปแม่ สินอนก็บ่ได้นอน โดดใส่เจ็บ